คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
Preview. Preview.
มาพบกันแล้วนะครับกับข้างสนาม NBA by จารย์เจครับวันนี้เป็น อี พี สามสิบหก Damian Lillard ครับเชื่อว่าการเทรดมาบัคตอนนี้ถูกที่และถูกเวลาครับโดยมีข่าวล่าสุด Damian Lillard การ์ดป้ายแดงของมิลวอกกี้บัคส์นั่งจ้อในงานพบสื่อมวลชน สองพันยี่สิบสาม ว่าการได้มาเล่นที่ไฟเซิร์ฟฟอรัมของตัวเองในเวลานี้เหมาะสมทุกประการด้วยวัยวุฒิฝีมือและองค์ประกอบของทีมครับเพื่อลุ้นแชมป์ เอ็น บี เอ หนแรกในอาชีพของเขาครับ Damian Lillard เป็นเทรดใหญ่ก่อนฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เปิดฉากครับ โดยมี Portland Trail Blazers Phoenix Suns ร่วมเอี่ยวด้วยนะฮะ เพื่อบทสรุปการ์ดวัย สามสิบสาม ปีมาผนึกกำลังกับยานิส อันเทโทคอมโป คริสมิลตัน และบรูคโลเปส เพื่อไล่ล่าแลรี่โอไบรอันโทรฟี่อีกครั้งครับ นับจากหนล่าสุดเมื่อ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่ง Damian Lillard เองครับไม่เคยแม้แต่สัมผัสประสบการณ์ใน เอ็น บี เอ Final การมาผนึกกำลังกับกวางหนุ่มจึงเป็น choice ที่ดีสุดครับในความเห็นของเดมไทม์ผมไม่คิดว่าเป็นความลับอะไรว่าตัวเองจะอยากเป็นแชมป์ใจจะขาด นั่นนำสู่การที่เรามาอยู่ต่อหน้ากันตรงนี้ แล้วเดอะบัคก็โคตรต้องการแชมป์ด้วยเหมือนกับผมดีกรี All เอ็น บี เอ เจ็ดหนกล่าวไว้อย่างนี้ครับ ส่วนยานิส อันเทโตคอมโปขาใหญ่เดิมของมิลวอกกี้ก็มองว่าการได้ลิลลาร์ดมาเสริมทัพจะช่วยยกระดับทีมอีกครั้งครับ กล้าพูดได้เลยว่าจะได้ลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวครับ ขอแค่ teammate คนใหม่เล่นแบบที่ตัวเองเป็นนะฮะไม่ต้องเกรงใจใครครับ ผมจำเป็นต้องให้แดมเล่นแบบที่แดมเป็น และก็เล่นแบบที่เคยทำครับ เอ็ม วี พี สอง สมัยกล่าวครับถึงแนวทางการประสานงานร่วมกับ Damian Lillard ในการเล่นแบบ pick and roll มากขึ้นครับ แล้วก็ลุยแหวกเหมือนเดิมครับ และการมาของลิลลาร์ดครับวิลเลียมฮิลนะครับเปิดราคาเต็งแชมป์ เอ็น บี เอ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ให้มิลวอกกี้บัคเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์รายการนี้
แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่อง YouTube NBA สองสองสอง และสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพวกเราได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง แล้วพบกันครับ